ไหร่วะเนี่ย วันที่สามเลยเหรอนี่เดือนมีนา เออเดี๋ยวเดือนนี้ งานเสร็จแล้ว งานที่เราสั่ง สั่งแกะไปเนี่ยสามปีแล้วนะใช่ไหม สามปีแล้ว ก็เป็นองค์ขาวหนึ่งองค์องค์ดำหนึ่งองค์เป็นพระพุทธพุทธ ศิลานะ แล้วก็เป็นอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นปางปรินิพพาน กลางวันกลางคืน กาลเวลาแล้วก็ปรินิพพาน เดี๋ยวจะนำมาเก็บไว้ที่บุญญพลัง เอ่อ ที่จริงก็สร้างกัน ช่วยกันช่วยกันงั้นเลย เหล่าด้วยความศรัทธาของผู้คน ทำมันขึ้นมาเลยกลายเป็นพระของแผ่นดินและสวยงามเดี๋ยวก็มาดูกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ไม่รู้ว่าจะจะทันที่เราจะขนหินขนทรายเข้ามาเพื่อเท เพื่อเทบัวองค์พระหรือเปล่า เพราะตอนนี้ยังปลูกต้นปลงอีกตั้งยี่สิบกว่าต้น เดี๋ยวจะต้องไปเอาอีก เพราะเขาขุดไว้แล้ว ใช่ไหม การที่เราได้ทำอย่างนี้เราเป็นการทำเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเราได้เกิดมาถามว่ามีสาระไหมบางทีก็ไม่ได้มีสาระอะไรหรอกแต่มันได้ทำ คนอื่นเขาไม่ได้ทำ เราได้ทำแล้วก็ทิ้งไว้ อาจจะมีคำถามบางคำถามเหมือนกับว่า อย่างเช่น อินทผลัม ต้นอินทผลัมเนี่ยกว่าจะให้ผลได้เนี่ย มันใช้เวลานาน สามสิบปีสี่สิบปี คราวนี้มี มีตาแก่อยู่คนหนึ่ง แกไปปลูกต้นอินทผลัม ส่วนนักวิชาการบอกว่า ลุง เนี่ยลุงไปปลูกต้นอินทผลัมเนี่ยเพื่อได้ผล ลุงอายุเจ็ดแปดสิบปีแล้ว ลุงจะอยู่ได้ทันกินมันเหรอ จะอยู่ได้ทันโตมันเหรอ เออลุงก็บอกว่า เขาไม่ได้ปลูกเพื่อ จะได้กินมันหรือจะดูมันโต แต่เขาได้ปลูกเพื่ออนาคตของลูกหลานที่จะได้เห็นว่าต้นอินทผลัมเนี่ย มันส่งต่อส่งยอดไปถึง อนาคต เขาภูมิใจได้ทำกับโลกใบนี้ เขาไม่ได้ทำเพื่อหวังผลที่ คนอื่นเห็นว่าจะต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ตามที่คนอื่นคิดต้น ต้นปลงเนี่ยเหมือนกันต้นใหญ่โตมันใช้เวลาเป็นร้อยร้อยปีหรือหลายร้อยปี เพื่อที่จะได้เติบใหญ่ขึ้นมา เรารอมันไม่ได้หรอกที่เราจะต้องปลูกด้วยหน่อขนาดนี้ใช่ไหม เราเอาที่มันใหญ่มันเลยแล้วก็รักษามันรักมันให้มันเจริญเติบโตให้อยู่ในช่วงที่เราพอที่จะเก็บเกี่ยวด้วยความภูมิใจในการที่เราได้ทำมันเท่านั้นเอง การทำกุศลให้กับผืนแผ่นดินเหมือนกันเราไม่ได้ทำเพื่อหวังที่เราจะได้กุศลตรงนั้นหรอกแต่เราได้ทำเพื่อที่อนาคตข้างหน้าลูกหลานข้างหน้ามันจะได้เป็นที่สืบเนื่องต่อไปให้กับพุทธศาสนิกชนว่าวันหนึ่งเนี่ยกลุ่มของพวกท่านเป็นรุ่นบุกเบิกเป็นรุ่นไพโอเนียในการที่ได้ได้ทำถ้าข้าไม่อยู่ก็ไม่รู้ใครจะทำเราอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้เพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดต่างๆก็ยิ่งมีความคิดแปลกแยกและทำมันสำเร็จด้วยข้าจึงเอามาทำไว้ก่อนคนคนที่ใจแคบมันก็จะมองมุมมองด้วยตัวเองมันก็จะสงสัยคนอื่นถ้าสงสัยแล้วมีศรัทธาไปด้วยอย่างนี้มันโอเคแต่สงสัยแล้วมันก็มีความสงสัยพอสงสัยก็จะเกิดแต่เอาเหตุการณ์สงสัยนี่มาตำหนิทำไมตรงนั้นทำไมต้องอย่างนี้เพราะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองทำคนเราอ่ะเกิดมาต้องให้มีใจกว้างขวางให้มีใจกว้างพอยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเป็นด้วยไม่ใช่เอาแต่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นเราหัดทำให้กับผู้อื่นบ้างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนข้าสร้างองค์พระข้าไม่เอาบุญแต่ได้มีความสุขและก็มีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่าที่ได้เกิดมาได้ทำอะไรให้กับพุทธศาสนาถ้าเรามีความรู้สึกเช่นนี้ที่เราเรียกว่าบุญกุศลมันจะเกิดกับใจเราก็คือความรู้สึกว่าเราได้ตอบแทนคืนผืนแผ่นดินและการเกิดมาเราไม่โมฆะในการที่ได้ทำเราก็มีชีวิตอยู่อย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วเราเห็นไหมคนที่มาฝึกปฏิบัติอ่ะเขามากไปในความรู้สึกข้าคือต้องเป็นคนดีจะต้องใส่ชุดขาวต้องพูดจาไพเราะไอ้นี่มันเป็นธรรมชาติของคนที่ว่าสร้างขึ้นมาให้ให้มันดีงามอยู่แล้วเราเป็นจริตเราเราเป็นถึงที่นี่แล้วข้าอนุญาตให้เกิดจากจริตที่เราเป็นธรรมชาติเดิมๆเหอะเราไม่ต้องปกปิดส่วนใหญ่คนเราไม่อยากปกปิดตัวเองเพื่อให้คนอื่นชมว่าเราดีเราเลยสร้างธรรมชาติตัวเองเราเองขึ้นมาใหม่เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนดีเป็นคนฝึกเป็นคนปฏิบัติเพราะเราโดนหล่อหลอมด้วยสัญญาอย่างนี้มากับคนที่มันออกมาจริตเดิมๆมันไม่น่ามองไม่น่าชมแต่ขอให้มันอยู่ในกรอบของมันอยู่ในบริเวณของมันมันก็จะเป็นความเป็นอิสระที่มันมีกำลังมากกว่าที่จะต้องมาปกปิดตัวเองว่าไหมฮะบางคนก็พอตัวเองรู้สึกดีก็คอยจะไปตำหนิคนอื่นไปพูดคนนั้นไปพูดคนนี้คนนั้นไม่ถูกต้องคนนี้ไม่ถูกต้องแต่การที่เราไปวิจารณ์คนอื่นเราถูกต้องนักแล้วหรือไงเราก็ไม่ถูกต้องแต่เราไม่เคยมองตัวเราเองเรามองผู้อื่นว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้เขาเขาไม่เป็นอย่างที่ใจเราต้องการมันเป็นการเขาเรียกว่าไปเป็นเจ้าของในทุกอาการที่เราแสดงออกขอย้ายเป็นอย่างนั้นเลยขอให้เป็นอย่างนี้เลยมันไม่มีทางหรอกทุกสิ่งอย่างมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนั่นแหละเห็นไหมตอนเนี้ยน้ำมันเรียบเพราะว่ามันไร้เหตุปัจจัยในการที่ทำให้มันเกิดคลื่นแต่พอสักพักหนึ่ง คลื่นมันก็มาทั้งที่ลมมันก็ไม่มีมันเกิดอาจจะเกิดจากการแผ่นดินไหวก็ได้เกิดจากการสั่นสะเทือนก็ได้ใช่ไหมหรือเกิดจากการฝั่งโน้นฝนตกก็ได้หรือว่าเกิดแรงกระแทกจากฝั่งโน้นก็เป็นคลื่นฝั่งนี้ก็ได้เพราะงั้นน้ำมันไม่ได้เป็นตัวสร้างคลื่นแต่คลื่นเกิดจากเหตุปัจจัยที่มีน้ำอาศัยอยู่ใช่ไหม คนเราก็เหมือนกันเนี่ยคนเราเนี่ย ปกติแล้วมันก็ไม่ได้มีกุศลไม่มีอกุศล แต่เหตุปัจจัยทำให้เกิดกุศลและอกุศลและอกุศลและกุศลก็เป็นสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาถ้าถูกใจเราก็บอกว่าเป็น กุศลถ้าไม่ถูกใจเราก็บอกว่าเป็นอกุศล ไอ้นี่มันมันเป็นสมมุติที่เราสร้างขึ้นมาหรอกท่าน เกิดจากความถูกใจและไม่ถูกใจเราเป็นเหตุพุทธศาสนาถ้าเราทำผิดธรรมวินัยอย่างนี้ลงนรก ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ถูกต้องไหม เรามองอย่างนี้ แล้วเราเชื่ออย่างนี้ เราเลยยึดมั่นกับสิ่งที่เราต้องทำตามธรรมวินัยของเรา เข้าใจไหม
ครับ
เพราะเราคิดว่ามันดีแล้วนั่นเกิดจากความเชื่อของเราที่เราฟังมาเราเราไม่ได้ถอยมามองว่า อิสลามเขาก็มีธรรมวินัยของเขา ธรรมวินัยของอิสลามเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าทำผิดธรรมวินัยของเขา คุณก็ต้องลงนรกเหมือนกัน ถ้าไม่ทำผิดวินัยก็ไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า ฝ่ายคริสต์เขาก็มีธรรมวินัยของเขาเหมือนกัน เป็นกฎบังคับของเขาเหมือนกันถ้าทำผิดกฎเขาก็ลงนรกถ้าไม่ถ้าไม่ทำผิดกฎเขาก็ขึ้นสวรรค์เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างสร้างสมมุติขึ้นมาเพื่อที่จะครอบงำจิตวิญญาณของทุกคน ถ้าทำผิดของกูในมุมมองของกู ผิดไม่ถูกใจมึงก็เป็นคนที่เป็นอกุศล เข้าใจไหมฮะ คริสต์ก็บอกอิสลามอกุศล ต้องคริสต์สิเป็นกุศลพุทธก็บอกว่า คริสต์และอิสลาม ไม่ถูกต้อง เป็นอกุศล ต้อง ทำแนวตามแนวทางพุทธถึงจะเป็นกุศล เพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้ถ้าเราอยู่ในในสภาวะของ ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ด้วยมุมมองของ ของใครของมัน เราเห็นว่ามันเต็มไปด้วยอัตตา ความเป็นมนุษย์โดยแท้จริงอย่างธรรมชาติไม่มี ถ้าเรามองอย่างผู้ฉลาดเฮ้ย แสดงว่ากฎต่างๆเราสร้างขึ้นมาเพื่อเอานรกมาขู่และสวรรค์มาล่อมันเป็นเรื่องของมนุษย์สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาเพื่ออยู่ในกรอบเพื่อให้สันติสุข แห่งพวกพ้องสังคมที่เราอยู่นั้นนั้น เพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาคำว่าพุทธอะคำว่าพุทธก็คือจิตวิญญาณของผู้มีปัญญาในการที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ลัทธิพุทธ หรือลัทธินั้นลัทธินี้ ที่จะเอาแต่ความเห็นของตนว่าฝ่ายตนถูกฝ่ายเดียวนั้นในแง่ของพุทธศาสนาก็คือเราต้องมองอย่างมหภาคมองอย่างรวมๆด้วยความเป็นมวลมนุษยชาติ ไม่ได้มองด้วยตรรกะด้วยมุมมองของเราฝ่ายเดียวว่าเราถูกคนอื่นผิด ถ้าเรานำมาพิจารณาเราจะเห็นชัดว่าเฮ้ยเราแหละมั่วเอง ของเราดีคนอื่นแย่ เราจะมองเห็นอย่างนั้น เราไม่ได้มองว่าทั้งเขาทั้งเขาและเราเนี่ยต่างเป็นมนุษย์ด้วยกัน เพียงแค่แบ่งแยกความคิดความคิดเห็นที่มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครผิดไปจากความคิดเห็นของเราผิดเลวมันไม่ใช่อย่างนั้น นั้นอันนั้นเนี่ยมันเป็นพวกอัตตาแต่เราพยายามบอกให้เราถอดถอนอัตตาโดยการมีมรรคเข้ามาสอดแทรกคำว่ามรรคก็คือการพิจิตพิจารณาเมื่อท่านขาดการพินิจพิจารณา ท่านทำไปตามใจตัวเองไอ้นั้นเป็นหนทางแห่งสมุทัย เข้าใจไหมฮะ สมุทัยก็คือหนทางเขาเรียกหนทางสมุทัยที่ขาดการพินิจพิจารณาแต่ถ้าหากว่ามีการพินิจพิจารณา เขาเรียกหนทางแห่งมรรค ผลก็คือทุเราเบาบางจางคายลงไปตามเหตุ แต่ถ้าเราไม่มีการพิจารณาผลมันก็จะไม่ทุเราเบาบางจางคายไปตามเหตุปัจจัย แต่มันจะเกิดจากเหตุปัจจัยที่เราย้อมด้วยความอาการหลงเขาเรียกสมุทัยผลก็คือทุกข์ นี่เป็นหลักของอริยสัจ ซึ่งพระองค์เจ้าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่ได้เข้าใจขบวนการเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งวิเศษวิโสอะไร ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเย็นอะไรที่อยาก ไปเข้าใจเราพยายามทำเรื่องยากๆให้มันยากเรามีบุรุษหนึ่งผู้ค้นพบหนทางเช่นนี้ทำไมเราไม่เอามาพิจารณาของเราขาดการพิจารณา ของเราฟังมาแล้วก็ทำตาม มันก็เลยกลายเป็นเผด็จการทางศาสนาโดยไม่รู้ตัว และเราก่อวินาศกรรมทางความคิด ว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ มันถึงจะระเบิดตูมตามขึ้นมาตามความสว่างไสวที่เราคิดว่ามันเป็น นั่นมันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเกิดมาและเรียนรู้ในวิถีพุทธก็คือเรามองตามความเป็นจริงเห็นไหมพุทธเราก็มองอย่างวิถีของพุทธอิสลามก็มองตามวิถีอิสลามคริสต์ก็มองตามวิถีคริสต์สำหรับข้าข้าไม่ใส่ใจเรื่องศาสนาอย่างนี้หรอกแต่ข้าใส่ใจเรื่องความเป็นจริงที่เราเกิดมาบนพื้นฐานแห่งความเป็นมนุษยชาติ ไม่งั้นเราก็จะจมปักอยู่กับความเชื่อในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งซึ่งปกติเราก็เชื่อตัวเองอยู่แล้ว ไอ้นี่ยิ่งแคบหนักเลย เอาตัวกูเป็นเหตุเอาความคิดตนเป็นเหตุแล้วเอาความคิดตนไปไปทุ่มใส่คนนู้นทุ่มใส่คนนี้ไก่เดินมาเฮ้ยมึงเป็นไก่หรือเปล่าไก่มันไม่รู้เรื่องไก่มันบอกกูไม่รู้หรอกว่ากูเป็นไก่มีแต่มึงบอกกูเรามีความคิดของเราทุ่มใส่มัน แล้วก็เอาความคิดของเราที่ทุ่มใส่มันเนี่ยมาเป็น มหภาคเป็นองค์กรและทุกคนก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคือต้องร้อยเรียงกันไปด้วยด้วยด้วยตรรกะอย่างนี้ใครผิดไปจากตรรกะเหล่านี้ผิดหมด เป็นคนไม่ดี เมื่อไม่ดีก็ต้องลงนรกเราสร้างนรกขึ้นมา สร้างหนทางขึ้นมาเอาไว้ขู่สำหรับคนที่เดินทางไม่ดีไอ้ที่ไม่ดีเกิดจากเราสมมุติขึ้นมาว่ามันไม่ดี ส่วนไอ้ที่ดีถูกใจความถูกใจ นี่ดีก็เป็นกุศลพอดีก็เป็นกุศลเราก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำดีทั้งจริงจริงทั้งกุศลและอกุศลมันก็คือสมมุติทั้งนั้นแหละ แต่เรามองไม่เห็นความเป็นสมมุติของมัน เรามองไม่ออก เราเอาอัตตาตนคือความเห็นตนเข้าไปมองเมื่อเอาอัตตาตนและความเห็นตนเข้าไปมองเราก็จมทุกข์อยู่กับ สิ่งเหล่านี้เป็นวัฏฏะออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยแล้วเราก็บ่นพร่ำเพ้อแล้วเอาตัวเองเข้าไปเป็นในทุกเรื่องทุกทุกขบวนการ เรามีชีวิตเกิดมาไม่กี่ปีท่าน ข้านี่มองเห็นตรงนี้ชัด ข้าจึงไม่ยอมจำนนอยู่กับฐานภาพที่ตีกรอบด้วยตรรกะเหยๆของคนทั้งหลายแต่ข้าอยู่ในกรอบของข้าถูกต้องไหมมันเป็นอัตตาตัวหนึ่งที่เรามองเห็นแต่เราถอยออกมาจากอัตตาเดิมๆที่เราเคยมีและเคยเป็น ถ้าหากว่าเรามีการพิจารณาและมองโลกตามความเป็นจริงมันจะมีอิสระที่ มันจะมีจริตที่อิสระ ความอิสระมันอิสระด้วยความเข้าใจโลกความเข้าใจธรรมชาตินะไม่ใช่อิสระด้วยการอยากกูอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่ เวลาผัสสะแล้วมันเข้าใจว่าควรจะอยู่ยังไงกับมันนั่นแหละคือมัชฌิมาปฏิปทาในความหมายแห่งพุทธศาสนาก็คือมันเป็นหนทางแห่งกลางสายกลางที่เราเลือกแล้วซ้ายก็ได้ขวาก็ได้กลางก็ได้บนก็ได้ล่างก็ได้ จะมุดดินขึ้นลงอะไรก็ได้นั่นแหละคือทางสายกลางคือเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราใคร่ครวญตามภูมิปัญญาเราดีแล้วว่ามันถูกต้องที่สุดสำหรับเราไม่ใช่ถูกต้องที่สุดสำหรับทุกคน นั่นคือมัชฌิมาปฏิปทา นะฮะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเราควรอยู่บนโลกให้เป็นเรามีเวลาอีกไม่นาน เพราะเหตุแห่งการที่เรามีเวลาไม่นานและข้าคิดอยู่เสมอว่าเรามีเวลาไม่นานหายใจเข้าหายใจออกข้าถึงทำทำทำนั่นทำนี่ทำทำด้วยความสุขที่เราได้ทำตามภูมิปัญญาและบารมีที่เรามี ไม่ได้เกินเรา เราชอบอะไรจงทำอย่างนั้นและอย่าพึงไปปฏิเสธมันเลย บางครั้งข้าก็ปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรเพราะมันขัดกับจริยธรรมบ้างขัดจากศีลธรรมบ้างขัดจากมโนธรรมบ้างขัดจากคุณธรรมบ้างขัดกับ มโนธรรมบ้างและขัดจากมนุษยธรรมบ้างอะไรพวกนี้ เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันขัดตรงนี้ พอมามองตรงนี้ไอ้ตรงนี้เป็นแค่สมมติอย่างหนึ่งที่เราสมมติขึ้นมาเพื่อให้สังคมสันติสุขต่างหากและมันเป็นโซ่ตรวนตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไปไหนไม่ได้ แต่การไปไหนไม่ได้มันมีความสงบอยู่ใน กองทองแคบๆที่เราสมมติขึ้นมาเข้าใจไหมฮะแต่ข้าไม่อยากอยู่ในกองทองเหล่านี้เพราะมันไม่อิสระพออิสระจริงๆแล้วคือ เราทำอะไรก็ได้ด้วย มีด้วยการมีปัญญาที่มันมีภาชนะ รองรับปัญญาของเราเพียงพอแล้วเราใคร่ครวญดีแล้วเราถึงได้ออกมาจากวงล้อตรงนี้ได้ อย่างพวกเรามันไม่มีภาชนะลงน้ำก็จมหายไปเลย เหมือนกับเดินเราไปหุบเหวก็หายไปเลยเหมือนกันแต่ข้ายังมี สิ่งที่มาเป็นภาชนะรองรับก็คือปัญญาเพราะงั้นมันเลยกล้าที่จะล่องลอยออกไปตามเขื่อนล่องลอยไปตามนาทา ทาราโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง หวาดหวั่นหรือกลัวเกรงถึงข้าตายตอนนี้มันก็มีการแก้ไขจิตวิญญาณของมัน แต่คนอื่นเขายังยึดอยู่ติดกับสิ่งเหล่านี้ยึดอย่างมากมายด้วยโดยไม่รู้ตัว เข้าใจไหมฮะ ข้าเองจะชี้สอนให้คนเนี่ย ก้าวไปสู่ความเป็นจริงและก็มีอิสระในทางด้านความคิดไม่ใช่โดนครอบงำด้วยตรรกะแห่งเราหรือว่าสิ่งที่เราเชื่อมาสร้างสมมาจากครูบาอาจารย์จากตำราจากอะไรก็แล้วแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่เปลือกมันแค่องค์ประกอบให้เราเนี่ยได้เอามาใคร่ครวญและพิจารณาเท่านั้นเอง แต่หากว่าเราขาดการพิจารณาและปัญญาเรามีไม่มากพอที่จะพิจารณาสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่ใช่แค่เปลือก ที่เราจะเข้าไปทำความเข้าใจกับมันมันเลยกลายเป็นอะไรไหมกลายเป็นเนื้อเยื่อที่เรากินแต่เปลือกเขาเรียกว่าแดกแต่เปลือกจนกระทั่งหน้ามืดตามัวรู้จักไม่รู้จักที่ปอกเปลือกเพื่อไปหาเนื้อเยื่อ นี่คือคนทั้งหลายเป็นอย่างนี้ เราเชื่อถ้าหากว่าเราเชื่อว่าการกินมังคุดทั้งเปลือกเนี่ย โดยไม่รู้จักว่านี่เปลือกนี่เนื้อเยื่อ เราต้องกินมังคุดทั้งเปลือกตั้งแต่มาตั้งแต่เด็กถูกต้องไหมวันหนึ่งมีบุรุษผู้หนึ่งปอกมังคุดออกมา เปลือกอันนี้เขาเรียกว่าเปลือกนะอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเยื่อนะ ท่านต้องกินตรงนี้ต้องกินข้างในมันไม่ใช่กินทางเปลือกมัน เราไม่ฟังเขาหรอกและเราจะบอกเขาว่าคือไอ้โง่เขาต้องกินอย่างนี้ยังหมักนี่เขาต้องกินอย่างนี้ยังหมักเขาต้องกินอย่างนี้ต่างหาก กัดแทะแทะแทะ เพราะอะไรมันชินกับความฝาดของเปลือก ผสมกับเนื้อเยื่อและเขาเชื่อว่านี่คือถูกต้องที่สุดเราไม่สามารถที่จะไป น้อมใจมนุษย์ที่กินมังคุดทั้งเปลือกได้หรอก เพราะเขามีความเชื่อและทำมาเช่นนั้นอย่างยาวนาน เพราะถ้าว่าเราเข้าใจว่าเขาเป็นบุรุษผู้ชอบกินมังคุดทั้งเปลือก ก็สาธุคุณกับการกินมังคุดทั้งเปลือกของเขา แต่ถ้าเรากิน เรายอมเป็นไอ้โง่ที่จะปอกเปลือกและกินแต่เนื้อไง เข้าใจไหมฮะ เพราะงั้นคนทั้งหลายชอบจะกินมังคุดทั้งเปลือกด้วยอุปทานที่ตัวเองยึดมั่นมาแต่ไหนแต่ไรไม่ถอดถอน พอผิดไปจากตรรกะที่ตัวเองคิดที่ตัวเองเป็น ไม่ชอบมาพากลไม่ชอบใจ พลอยทำความ เอ่อเขาเรียกว่า หาพวกพ้อง เพื่อชี้นำว่ามันเลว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  ไอ้นั่นแหละตัวเองเลวและอยู่ที่กับความดีโดยไม่รู้ตัว โอเคนะครับ อีทางบุญญาพลังผลบุญใดท่านหลายร่วมกระทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ขอผลบุญนี้เป็นวาระปัจจัยท่านหลายมีความสุขความเจริญประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสด็จจันไรวินาสันตุเขาเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติเกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสมสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่จะไม่คลาย จนกว่าตับเท่าเข้าสู่พระนิพพานสาธุสาธุเป็นสุขเป็นสุขด้วยกันนะ